ทำหน้าที่สื่อ
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคาย ไม่เหมาะสำหรับคนโลกสวยหรือคนที่กินเกาเหลาไม่จ่าย เพราะคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เข้าใจไหม
อะไร อะไรครับ อะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ยอะไรครับ
อะไรเนี่ย ผมขอจับเองครับ
อะไรครับจับไม่ได้ครับ อะไรครับโอ้ย
ผม
อะไรครับผมทำหน้าที่สื่อครับ อะไรไม่ให้ครับ
เอาผม
เออเออ
ไม่ได้อะไรครับ
เออ เอออะไรครับ
ผมขอถือไม้เองครับช่องนี้
อะไร ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
ผมขอถือครับ
ไม่ได้ครับ
ผมขอถือ
ไม่ได้ครับผมทำหน้าที่สื่อครับ
เอ้ยสัตว์
เอาไอ้สัตว์ ไอ้ขอเบิ้งไม่ใช่อะไรวะ
ขอบึงหำเนี่ย มาทำหน้าที่สื่อครับ
ยืมหน่อย สื่ออะไร
สื่อครับ
ขออนุญาตผมยัง
ไม่ครับ
ขอยัง ขอยัง
ไม่ครับผมทำหน้าที่สื่อครับอย่าทำร้ายผมครับ
อะไรครับ หน้าที่สื่อ หน้าที่สื่อ
อย่าทำร้ายผมครับ
จะเอาหรือจะเอา
อะไรเนี่ยคุณอะไรเนี่ย
อะไรครับ
เอาไม้มาแล้ว
อะไรครับไม่ให้ครับ
ผมจับเองครับ
อะไร อะไรไม่ให้ครับผมทำหน้าที่สื่อ
ไม่ครับ
ทำหน้าที่สื่อไอ้สัตว์ เอาเฮ้เฮ้
เอาเหี้ย
ผมทำหน้าที่สื่อครับผมทำหน้าที่สื่อครับ
ฮันเน่ คุณมีไหมอนุญาตมาถ่ายผมเหรอ
อะไรครับ
ฮะ
ผมทำหน้าที่สื่อครับ
คุณอะไร
อะไรครับ
เดี๋ยวผมก็อันนี้เลย
ผมทำหน้าที่สื่อครับ
อะไรไม่ก็ไม่ให้ผม
เอา
อะไรเอาอย่าทำร้าย อย่าทำร้ายผม อย่าทำร้ายผม
ทำหน้าที่สื่อ
ไอ้เหี้ย
มาช่วยมาช่วยมาช่วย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  ช่วย